อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ Admin Cha นะคะ ก็วันนี้อาจจะเห็นแปลกตาหน่อยบอกว่าวันนี้นะคะแอดมินเราสามคนนะคะ ไปกินเหนียวมาค่ะ ไปกินปูโละหรือไม่ก็ไปกินงานแต่งของลูกสาวเอ่อรองนายกนั่นเองนะคะ แต่แต่เราไม่ได้พามาที่งานแต่งนะ เราจะพามา Live สดกันที่ร้านทุเรียนนะคะ เป็นร้านทุเรียนที่อยู่กับเรามานานมากใช่
เจ้าแก่เจ้าเก่าแก่ เจ้าเก่าแก่
ชื่อว่าร้าน Ana Nuria คนรักทุเรียนนะคะ
อ่ะ
เดอ่ะนี่นะคะ วันนี้พวกเราก็รวมทีมกันนะคะ ไปงานอุ้ยดูสิคะแอดมินดาสวยไหมคะ
ต้นค่ะ
นี่ค่ะนี่นี่เดี๋ยวจะดูละว่าร้านของเขาก็คืออยู่นะคะ อยู่ตรงตรงหน้าแขวงเลยนะคะ นี่ นี่อยู่หน้าแขวงเลยนะคะ อยู่ติดถนนใหญ่
พาไปจริง
หาไม่ยากใช่
ร้านประจำของมินดามินดาบอกสิร้านประจำของเธอปะล่ะ
นี่
ได้เลย
ซื้อทุกครั้งแหละกทมซอ
เป็นเป็นประจำบ้านหนูด้วย หนูไปสั่งบ่อย
อ่า
เป็นร้านแรกนะคะที่ที่มาขายทุเรียนในกลุ่มของอร่อยอร่อยนราธิวาสนะคะ ซึ่งทุเรียนที่เนี่ยเอ่อน้องเขาบริการดีแล้วก็ทุเรียนเกรดดีด้วยไปดูค่ะไปดู
ใช่ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า ไปดูกันดีกว่า นี
ร้านประจำคือมิ่นดาซึ่งจำได้
นี่เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อันนี้คือทุเรียนหมอนทองใหญ่มากค่ะ นี่ อยากได้เนื้อแบบไหนนะคะ บอกน้องก็ได้เลยนะ
อ่ามีเนื้อแบบไหนบ้างให้น้องเขาอธิบาย
อ่ะ นี่เจ้าของร้านนะคะ
อ่า ทุเรียนมีเนื้อตั้งแต่เนื้อแข็งก็คือเนื้อดิบเลย แล้วก็เนื้อกรอบไก่ฉีกก็คือจะสุกหน่อย
เนื้อกรอบไก่ฉีกคือแบบไหน
กรอบไก่ฉีก
แบบนี้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวขอชิมหน่อยสิ
อ่าเนี่ยเอ่อประมาณนี้ค่ะน้อง
อ่า มีชิม มีชิม ให้แอดมินทัชชิม
กรอบไก่ฉีก
ค่ะไม่ต้องพี่เป็นให้ต้อง
อันนี้กรอบไก่ฉีก
อ่า
ต้องเปิดดูเปิดดูเนื้อ
มาดูไปดูพี่ข้างในจะเป็นเหมือนไก่ฉีกอ่านี่ไก่ฉีก
ฉีกฉีกฉีกเปิดเปิดเปิด นี่นะคะ
อ๋อกำลังดีเนื้อกรอบไก่ฉีก
อ่า ก็จะเป็นเหมือนเนื้อไก่ ใช่ไหม
อย่าซูมนะน้ำลายกูไหลแล้ว
อ่าเราละเอามาแก้กิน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 อ่ะแล้วให้ให้แอดมินดาชิมหน่อย
อืม อืม
ให้แอดมินดาชิม
กล่องนี้เอากล่องนี้เอา
อ่าคราวนี้เอาคราวนี้เอา
กล่องนี้เอา
นี่
ว่า
อ่า
อืมอืม
แต่ว่าอันนี้มันกรอบไก่ฉีกจะไปทางแบบนุ่มใน
นี่นะ
โอเคอ่ะ
อืมกรอบไก่ฉีกอร่อย
เนี่ยไก่ฉีกมันจะเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหม
เดี๋ยวให้พูด อ่า มันก็จะเป็นเหมือนเนื้อไก่เลยเนาะ
เหมือนเนื้อไหม เหมือนเนื้อไก่ที่ฉีกออกมาเนี่ย
อ่ะชิมชิมชิมอันนี้เป็นหมอนทองนะคะอันนี้เป็นหมอนทอง
หมูกรอบไก่ฉีก
ไม่ต้องกลัวอ้วนค่ะ
เพราะอ้วนอยู่แล้ว
อ้วนอยู่แล้ว
กรอบไก่ฉีกอร่อย
อร่อยใช่ไหม
เออเนื้อดีดีมากเนื้อดีดี
ใช่
อืม
หมอชอบ
อร่อย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้กรอบไก่ฉีกนี้หมอชอบ
อ่าใช่ใช่ใช่
หมอก้อยแน่นอนหมอก้อยแน่นอนถ้าหมอก้อยดูคลิป
ใช่ ขายขายอยู่กับกลุ่มเรากี่ปีแล้ว
ตั้งแต่
ตั้งแต่แรกแรกเลยเนาะตั้งแต่ฟร
ใช่ตั้งแต่แรกีๆตั้งแต่โควิดแรก
ไอพี่แล้ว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 เดี๋ยว
มาก
เออโอ้ยไม่ได้ดี
อร่อยมาก อืมขอบคุณครับ
ดี
เอาใหม่ทานมากทานมาก
เอออร่อยตกถนนกันไป
อร่อยเลิศ
อะไร
จริงอันนี้อะไรเออ
เอออ่านี่อ่าผลไม้ทรงเครื่องขนมจีนบอกว่าเดี๋ยวเขากำลังจะมาซื้อเขาบอกเดี๋ยวเขากำลังจะมาซื้อเขาบอกจะ
ๆเออถ้าแบบใครกินเนื้อแข็งๆมาได้นะ
อ่า วันนี้วันนี้เนื้อจะไปทางแข็งแต่ถ้าแบบ
ไม่แข็งนะ เป็นกรอบไก่
อ่า
อ่าถ้าอันนี้มันจะนุ่มหน่อย
ฉีกที่ออกไปทางนุ่ม
อ่าใช่
นุ่มนุ่ม
อ่า
ใช่กรอบ
ใช่
ออกไปทางอ่ากรอบนอกนุ่มใน
นอกเอากรอบนอกนุ่มในอันนี้จะเป็นอย่างนั้น
อ่ากรอบนอกนุ่มในแล้วก็ดูดูดูความใหญ่
แล้วก็คือทุเรียนเขา
ดูความใหญ่นะดูความใหญ่
ทุเรียนคือทุเรียนแก่คุณภาพเลยเพราะว่ามันจะหวานถ้าทุเรียนอ่อนมันจะไม่หวาน
ใช่ อ่านี่นี่ผู้สันทัดด้าน
นะคะ
นี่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 
ทุเรียน
ทุเรียนคือจะแก่นะคะหวาน
เดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวจะให้ดูความใหญ่
อ่า ให้ดูให้ดูว่าเทียบ
ระวังมือนะพี่ระวังมือ
ระวังนะตัวทากากีนะคะ
อืม
ใหญ่มาก
อารูใหญ่กว่าหน้าค่ะ
อืม
เออ
มีใหญ่อีก มีใหญ่อีก นี่นะคะ
ทุเรียนมาจากไหนอะ
เป็นตรงอันนี้เป็นเอ่อทุเรียนเบน
เอาทุเรียนเบตง อ
ถึงว่าอร่อืยชิบหาย
ม ซื้อทุเรียนเบตง
มันกรอบหวานกำลังดีนะ
นี่นี่นี่
เดี๋ยวให้หมดภูก่อนอันนี้
ดาวเนี่ย ตรวจสอบ
อ่า นี่นี่นี่ ดูเนื้อค่ะ ดูเนื้อค่ะ
อ่าแล้วมันจะฉีกฉีก
ใครอยากกินทุเรียนแบบว่าเขาจะขายเกือบตลอดทั้งปีเนาะก็จะมีจากที่ต่างๆตอนนี้เป็นของเบตง
อืม
นี่ปิยนาแกวาดีเอกนามาซีนี่นะ
เนี่ยเนื้อไก่ฉีกมันจะแข็งแข็งหน่อย
อู้นี่นี่ดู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 จัด
เป็นกรอบไก่ฉีกที่หามกำลังแบบอร่อยอยู่
อ่าเรากินให้หมดก่อน
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้หมดใจ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอากลับบ้านเอากลับบ้าน
ทำได้อ่ะ
อ่ะอะล
จริงเหรอเสียงเนี้ยเสียงไม่ใช่เสียงไม่ไหวนะ
ู
ทนไม่ไหวนะ แต่ตั้งจับทนไม่ไหวนะ
เฮ้สุสุเตะบี้ดู
เออถ้าแบบนี้นะอร่อยจริง
ไม่ไหวสุเตะบี้
อร่อยคือถ้าถ้าแบบนี้คือเพลินเลยอ่ะ
อ่า
ใช่ใช่ใช่สวยสวยค่ะ
จริง
นี่นะคะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวจะเล่าเดี๋ยวจะเล่าความเป็นมานิดนึง
อ่า
ว่าน้องเขาอ่ะ น้องไม่รู้ว่าน้องเขาจะจำได้ไหม
อ่า
ว่าเราอ่ะ ตอนโควิดอ่ะ แล้วเราทำสั่งให้ทำข้าวเหนียวทุเรียน
อ่า
ให้ไปส่งที่ศูนย์ที่ตรวจโควิด
ให้ไปส่งที่ศูนย์โควิด
ใช่ไหมที่เราทำเป็นข้าวเหนียวทุเรียนเนี่ยพี่เป็นคนบอกว่าให้ไปต่อ
ตอนนั้นอ่ะเด็กจะยังส่งเองอยู่ใช่ไหม
อ่ายังส่งเองที่ไปศูนย์
หนูส่งว่าน้องสาว
อ่าน้องสาวอ่าไปส่งที่ศูนย์ที่โควิด
แค่น้องน้องหนูหรือว่าน้องแต่ว่าเราคุยกัน แต่ว่าเราคุยกันใช่จะคุยกับโยตลอดอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า ไปส่งที่ศูนย์โควิดที่
อ่า
ใช่
ที่น้องสาวพี่อยู่
ที่ที่ตอนนั้นอ่ะ แบบใครใครจะไปส่งอะไรเขาก็จะ
อ่า ที่ว่าไก่อยู่อ่ะไก่ลิเวอร์พูลอยู่อ่ะเออศูนย์อะไรก็ไม่รู้เขาเรียกตอนนั้นอ่ะ
ใช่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  พี่ไก่ยังอยู่อะไรเงี้ย
อ่า
ก็คือของเจ้านี้
แข็งแข็งอ่ะไก่ฉีก
เขาอยู่กับเราแต่ตอนนั้น
บางคนถ้ากิน
โอ้ยสวยเลยกรอบนอกนุ่มในแน่เพราะว่ากดไปแล้วมันยังนุ่ม
เอ้ รอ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 
ได้
แล้วก็ข้างนอกมันยังกรอบ
ตื่นเต้นมากค่ะ ตื่นเต้นมากค่ะ
ตื่นเต้นมากทุเรียน
แล้ว
lover อย่างเราตื่นเต้นเกินเป๊ะ
ถูกใช่ใช่ แล้วประมาณว่าทุเรียนเนื้อข้างในมันมันแก่ไงมันแก่
ไม่ได้คาดหวังนะ
จริง
ไม่ไม่
จัดก็เลยจะ
แก่มัน
ที่
หวาน
กินได้
เนี่ยดูดูทาเคาะเขาก่อน
เราตื่นเต้นเพราะอะไรรู้ไหม อ่าอ่า
แน่ดูดู
แล้วก็เจาะ
อ่านี่นี่นี่
พอแล้วก็เจาะ
แล้วก็ให้ลูกค้าแตะ
บอกน้องเขาเลยว่าเขา
เนี่ย
โอ้แบบ
อยากได้ยังไงนี่ก็คือน้องเขาให้ไป
วิธี
นี่
เลยให้เป๊ะเลยเนาะ
การเลือกคือบอก
ใครเอาจริง ๆ นะ ของที่บ้านชาน่ะบางทีไม่ได้ซื้อที่นี่เดี๋ยวถามน้องก็เลย คือบอกเขาเลยว่าอยากได้แบบไหนแล้วก็คือตรงเป๊ะเลย
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบแบบเลือกก็มาตรงนี้
เอ้ยจะทุ่มให้นี่
มาหน้าร้าน อ่ะอเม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 
อืมกรอบนอกนุ่มในแน่เพราะว่าไก่ฉีกแล้วจ้าแบบ
นี่ ใจ
เออเดี๋ยวเห็น
อะเลอ
นี้ไก่ฉีก
ไหมดูหน้า
ใส่
ก็รู้
ดูหน้าดูหน้า
ใส่หน้า
ดูหน้า บอกดูเลยเนี่ยเมื่อกี้มึงไม่หน้าไม่ได้ดีเลยนะ
ใช่ใช่
เออแต่ไปบอลเลยตรามาเก็บปุ๊บอาบี
เออ
กรี๊ดเป็นคนที่ชอบกินทุเรียนมากเอาจริง
อาบี อ่าผลไม้โปรดของเขาแหละผลไม้โปรดของเขานี่
จริง จริง
มีคนดูไหมอ่ะเรามาโดยไม่ได้บอกล่วงหน้าเนี่ยอ่าเยอะอยู่
นี่ สิบเอ็ดคนสิบเอ็ดคน
คนเออเราไม่ได้บอกให้กล่าว
ใครใครอยากจะมาก็คือ ชื่อร้านว่า Ana Nuria คนรักทุเรียนอยู่ตรงแขวง
อยู่ตรงก่อนเกือบถึงบิ๊กซีเนาะ
อ่า ใช่เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
จำเฟซเนาะเขาแม่นมาก Ana Nuria เจสนี
ใช่ใช่นี่นะคะ
มาแล้วเขาร่วมกิจกรรมตลอดนะ
นี่นะคะ
ใช่
ถูกไหมเขาร่วมกิจกรรมกับเราตลอด
แน่ นี่นะคะ นี่ ร้านเปิดร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
อ่าฮะ
ช่วงนี้ช่วงนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่บ่ายสองถึงสาม
ช่วงเย็นช่วงเย็นเย็นถึงค่ำค่ำอ่า
ถ้าสี่โมงถึงสามทุ่มอยู่
อันนี้ก็คือเป็นเนื้อล้วนอันนี้ตก
ไม่เยอะหรอ
ถ้าเนื้อล้วนตกกิโลเท่าไหร่นะ
โลหกร้อยอันนี้
โลหกร้อยอันนี้อันนี้โลหกร้อย
อืมหกร้อยอันนี้แสดงว่ากิโลกว่าเจ็ดร้อยสี่สิบ
หนึ่งกิโลกว่าเฉพาะคือถ้าเนื้ออย่างเดียวกิโลเท่าไหร่นะ
ใช่ค่ะโลกว่า หกร้อย
เนื้ออย่างเดียวกิโลหกร้อยแล้วถ้า
อ่า ขายทั้งลูกอ่ะ
อ่าทั้งลูกโลร้อยแปด
เป็นลูก ร้อยแปด
อ๋อ
เพราะ
ก็คือก็ก็คือสั่งซื้อทั้งลูกแล้วเราก็เราก็แกะให้อ๋
เก็บให้
นี
อ
่
ลูกนึงไม่รู้กี่กิโล
ไม่ก็คือเวลาซื้อเขาก็น้องเขาก็จะถามว่าจะเอาเป็นลูกหรือจะเอาเป็นเนื้ออย่างเดียว
อืม
หรือไม่ก็สั่งแบบที่แอดมินแอดมินแอดมินดาสั่งแอดมินชาสั่งประจำ
ประชาสั่ง
ใช่
คือสั่งจากบ้านเลย
ใช่สั่งจากบ้านได้
แล้วบอกไม่ต้องมาเลือกถึงที่นี่แค่บอกว่าอยากได้เนื้ออะไร
ใช่ บอกได้เนื้อแบบไหนเขาจัดให้
อ่า ก็จัดให้ไปส่งถึงบ้าน
จัดให้สวยด้วยมีของแถมตลอดขอบคุณมากๆถูกถูกแล้วก็จะมีบางทีเดี๋ยวบางทีไม่มีหมอนทองเงี้ยน้องก็บอกว่าหมอนทองไม่โอเคก็จะเป็นชะนี
สวยด้วย ไม่เคย อ่าไม่เคยพลาดไม่เคยพลาด
ใช่
บางช่วงก็จะมีกาปุ้งก็มีใช่ไหมเนาะอ่านี่
ใช่ค่ะ
มาดาก็ไหมหรือว่าอ่ะแม่แม่อ่ะนี่นี่แม่
แม่นี่แหละแม่ แม่จะเงียบนะ
แม่จะเงียบหน่อย
แม่ แม่
เราไม่ได้บอกน้องเขาล่วงหน้าเลยนะ
ไม่ได้บอก
มามาก็บอกว่าเออผ่านมาแล้วก็แวะ
เราบอกว่าเอออยากจะมาช่วยน้องเขาหน่อย
ผ่านมาแล้ว แวะมา
ใช่ใช่
แต่เห็นน้องเขาโพสต์ไง
ใช่
ใช่
นี่นะคะใครอยากกินทุเรียนที่แบบตรงปกนะแล้วก็แบบมีเกือบทั้งปี
ปกจริงตรงจริงเลยอร่อยมากเลย
มีเกือบทั้งปีจริงๆ
ทุเรียนบ้านเราด้วยนะ
อัดดอชอมอ
บ้านเรา
ทุเรียนบ้านเราคือทุเรียนเบตงนะ
ใช่แล้วอยากจะบอกนะเขาขายทุเรียนจนเขาไปทำอุมเราะห์แล้วนะจ๊ะคุณกลับ
อืม
อ่า
จากอุมเราะห์จ้าอัลฮัมดุลิลละห์ค่ะนี่อัลฮัมดุลิลละห์ค่ะ
เก่งมาก
น้องก็ขยันเอาจริงๆ
จริงๆตอนที่เขาโพสต์ status ว่าที่เขาไปหาทุเรียนเออเอออ่ะ
อ่าอ่าไหนๆเขาก็ไปไปไปทำมุมรอดนะให้เขาพูดถึงกลุ่มหน่อยให้เขาพูดถึงกลุ่มหน่อยอ่า
อ่าพูดถึงกลุ่มหน่อย
อ่าการขายของในกลุ่มเป็นไงบ้าง
อ่ะเราไม่ต้องมาเอาแบบตรงๆเลยตั้งแต่ขาย
เอาตรงๆเอาตรงๆลูกค้าเราเป็นไงบ้าง
ก็ดีค่ะลูกค้าแบบดีมากก็คือแบบลูกค้าแบบ
ส่วนมากได้ได้ลูกค้าจากในกลุ่มเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะส่วนส่วนมากได้จากในกลุ่มพูดไม่ค่อยเก่ง
ก็คือโพสเออพูดไม่ค่อยได้เลย
พูดกันเลย
พูดไม่ค่อยเก่ง
ไม่เราแบบเรามาแบบบุกไงเขาไม่ได้บอกน้องเขาเลยแบบ
ใช่
เออ
ว่ามาก็มาเลย
ส่วนมากได้จากในกลุ่มก็คือถ้าโพสในกลุ่มคนก็จะมาเยอะมากๆนะคะ
มีเห็นมีกลางคืนมีการลดราคาเลยด้วย
ใช่ค่ะ
มี
แล้วส่วน
มีการเซลล์ค่ะ
อยู่ช่วง
อาเซล
แล้วก็ไปส่งถึงที่
ไปส่งถึงที่
ปีที่แล้วเด็ดมากเขามีแจกทอง
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ปีนี้มีหรือเปล่าไม่รู้เราคอยดู
ใช่
ทีนี้
ตัดปอซอนะ
เออปซเนี่ยเขาจะมีกิจกรรมอะไร
ตอนรอ ตอนรอซอ
ค่ะ
อ่าใช่
เออเขาแจกทองด้วยเราจำได้เขาอยู่กับเราตั้งนานแล้วจริงๆแต่เราไม่ได้มาเป็น
ใช่ บอก ทักทัก ทักทักบอกเราก็ได้นะเดี๋ยวเราจะได้ช่วยโปรโมทนะเผื่อ
ได้
จะโปรโมท
ว่าจะมี
เออก็กลุ่มมี
ได้ได้ได้
กิจกรรมอะไรแบบนี้
โปรโมชั่นอะไรบอก
ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าฤดู
ใช่
อ๋อยบได้
ทุเรียนค่อยมา
ใช่ใช่
ไปอุมเราะห์เลยเนาะไปกับใครอ่ะตอนนั้นไปอุมเราะห์ที่ไปกับใครอ่ะไปคนเดียว
ก็ทุเรียนนะ
พายายไปด้วย
อ๋
อ๋
สายให้ยาย
ออัลฮัมดุลิลละ
อจ่ายให้ยายด้วย
ยายยายไป
เลิศ
แล้วก็เนี่ยส่งแม่ไปฮัจญ์
อ๋อนิ่งละนี่มาชาอัลลอฮ์ซุงโง่เนี่ย
อ๋อแล้วก็ส่งแม่ไปฮัจญ์ปีนี้มึง
ปีนี้จะส่งแม่ไปฮัจญ์
อืมบะอุมเราะห์ก็บะฮจี
ของของว่าของมันแล้วก็แม่
ไออุมเราะห์
จะส่งแม่ไปฮัจญ์ปี
ฮัล
แม่ไปฮัจญ์
นี้
โหล tengoklah rajin
จากการ
เอ่อ
แล้ว
ขายทุเรียนนั่นแหละ
แล้วเท่าที่เขาขายนะไม่เคยมีใคร complain เราเลยอ่ะ
เอาเอาฟังจาก
ริสกียังฮาลาลไอ้นี่คือของจริงไม่ต้องโม้ไม่ต้องโม้ไม่มีโม้
ใช่ใช่ ไม่ต้องมาจริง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 
เออ
ฟังน้องเขาบอกว่าจากจากอะไร
จากการขายทุเรียนแล้วก็ขายในกลุ่มด้วย
ดีปลื้มจังเลยอ่ะ
โอ
ก็ส่วนมากก็ชาวนารานี่แหละ
้
โอ้โ
ใช่เห็น
เ
หเรานี่น้ำตาจะ
ไหมเห็นไหม
ออ
ไหลเลยนะ
ใช่จูเห็นไหม
ใช่
แต่น้องก็ขยันมากวันนั้นโพสต์ว่าไปหาทุเรียนเองกลางค่ำกลางคืนกลางดึกกลางดื่น
ใช่
ถูก
ยังยังขับรถอยู่บนถนนน่ะ
จริง
ใช่สองสาม
ใช่
ใช่
ทุ่มนี่กลับมาส่ง
รุ่นรุ่นแรกๆคือตั้งแต่คิดดูเกือบสามปีแล้ว
ใช่
ไม่คือเขามีใจบริการจริงๆแล้วล่ะเขาเป็น
กลุ่มเราตั้งแต่โควิดอ่ะ จริง
ใช่
แม่ค้าที่แบบไม่
จริงจริง
เวลาแบบเวลาซื้อแล้วก็ไม่อร่อยกินไม่ได้แบบเนี้ยสามารถมาเปลี่ยนได้อะไรแบบเนี้ย
บ่นเลย
ใช่รับเคลม
พูดคุยได้
มาเปลี่ยนมาเคลมนะคะมาคุยกับน้องทักกับน้องเขาได้อย่าอย่าอย่าแบบว่าซื้อไปแล้วมันไม่สวยไม่ดีไป
ทุกคน ถูก ถูกถูก
อ่า
พูดทีหลังไม่เอานะคะ
ใช่แล้วของ
ใช่
คือแบบว่า
เละนะ
ไม่เอาจริงๆเอาจริงๆแม่ค้าเราตอนนี้ส่วนใหญ่เราน่ารักมาก
ซื้อแล้วเออ อ่า อ่าใช่
เพราะว่าถ้าไม่ตรงปกมันต้องมีแหละกรณีไม่ตรงปกแต่คือ
ใช่มีมี
คุยกับเขาดๆจะเปลี่ยนก็ให้เขาจะ
พอพอีทักบอกแม่ค้าเขาก็
อ่า
เปลี่ยนได้
เปลี่ยนให้
ใช่
แล้วก็ถ้าเกิดว่าหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมทุเรียนแพงจังเลยอันนี้มันทุเรียนนอกฤดู
ทุเรียนนอกฤดูแล้วเป็นทุเรียนบ้านเรา
มันไม่ใช่ ไม่แต่จะบอกว่าอร่อยมากเมื่อกี้แอดมินสองคนบอกอร่อยไหมคะ
เออบ้าไปเลยอร่อยบ้าไปเลยจริง
ที่ไม่เห็น Admin Cha ไม่กินคือเพราะว่าแอดมินชาไม่กิน
แอดมิชา
ไม่กิน
แอดมิชาเขาเป็น
ทุเรียน
ทุเรียน
ฝรั่ง
ก็เป็นฝรั่งก็ไม่กิน
เขาไม่กิน
แต่ญาติกินไง
ทุเรียน
เออแต่ญาติจะกิน
พอเวลาเขาเอาไปให้อ่ะคือญาติกินไงที่บ้านทุกคนชอบหมดมีแต่
อืม
แล้วมึง
กาชาไม่ไม่กินเลย
แล้วมึงจะไม่กินซื้อให้ก้อยเหรอ
อ่ะเดี๋ยวซื้อไงเดี๋ยวก็ซื้อแล้วให้ก็ทำแบ่งสามไปนิดนึงของหนูสักสองชิ้นพออะไรอย่าง
เออ เออ
ของสมชิกก็สักสองชิ้นพอ
เงี้ย ใช่อะไรอย่างเงี้ยสวยงามค่ะอันนี้เป็นทุเรียนนอกฤดูแล้วเป็นทุเรียนที่มาจากเบตงแบบเกรดพรีเมียมอ่ะมันก็จะราคานี้
พรีเมียมจริง
ราคามันจะราคานี้ไง
จริง จริงจริง
ใช่ถ้าเป็นทุเรียนในฤดูมันก็จะไม่ใช่ราคานี้
ใช่
ใช่
ใช่มันหลงฤดู
พอนิ่งแบบโอเคเนาะมาแกแบบว่าเออฉันอยากกินทุเรียนเวลานี้
อ๋อประมาณว่าช่วงทุเรียนเยอะไม่อยากตัวเองก็เป็น
อ่ะปุ๊บ ใช่ใช่
คารวะซอแอไม่อยากไม่อยาก
เอเปียเปียเปียบางยุตวาสนามาแก
ไม่ไม่อยากกินนิสัยนิสัยเรานิสัยเราเออเออ
เอางี้นะอันนี้อันนี้พูดตรงๆนะเดี๋ยวคุณแดดเลยนะ
อ่า
วันนี้รสวันนี้คือลักษณะของเนื้อลักษณะอะไรก็แล้วแต่ texture นะ
อ่า
คือเหมือนทุเรียนในห้างเลย
จริง
ไม่ได้ทุเรียน
ปกติจะสวยกว่านี้
เออวันนี้เหมือนทุเรียนในห้างเลย
ไม่ทุเรียนอตก
เออ
เออจริงจริง
อารมณ์แบบกิโลละพันอ่ะ
ใช่
นึกออกไหมถูกไหมถูกไหม
จริงจริงไหมดา
ใช่ใช่จริงจริง
เออเหมือนทุเรียนในห้างเลย
คือวันนี้ถ้าใครมาซื้อก็ไม่เสียใจนะมันจะหวาน
บางอันนี่บางบางเออบางวันแฉะแฉะแบะแบะอันนี้คือแบบว่าอืมกรอบข้างนอกข้างใน
ถูก
ถูก
กัดปุ๊บ
เอาโชว์โชว์ให้ดูอีกหนึ่งรอบ
มันเละเละเหมือนทุเรียนอ่อนแต่นี่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
เออแต่ไม่ใช่เออ
หวานไหมเมื่อกี้ที่ชิมก็หวานเลย
หวานก็หวานดีไม่หวานแหลมคอหวาน
ไม่ได้หวานแหละ
หวานกำลังดีไหม
แต่มันนี่คือแบบถึงสุด
อืม
ถูกไหม
ใช่
สวยงา
ใช่
ม
แต่มันนี่คือมั่วมาเศร้ายะ
จะสุก ใช่เยอะละหมอ
ถูกถูกถูก
เออแล้วมามาที
เบียร์ถั่ว
นี่โอ้
คาเบียมุดก็ยังไม่ได้
โหดีเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาทำเป็นแบ่งสาม
อ่า
ไม่ได้บ่มแบบนู้นไงมันสุกเดียว
เนาะ ดี วาสกตของกาชานั้นเชิดชิ้นหนักประดองให้หมอยอง
เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่ค่อยไปแบ่งเดี๋ยวหนู
อ่าโอเคเอาเอาเอาไม่คิดตังค์ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ต้องแบ่งเลย
แบ่งเลยแบ่งเลย
เออ
โอเค
ตามนั้น
ตามนั้นอ่ะแม่ค้าฝากอีกคำหนึ่งจะปิดไลฟ์ละ
อ่าโอเคโอเคโอเค
อ่ะ
ใครที่สนใจอยากทานทุเรียนนะคะแวะมาได้นะคะพิกัดร้านจะอยู่ริมแขวงทางหลวงนราธิวาสนะคะก่อนถึงบิ๊กซีนราธิวาสนะคะร้านเปิดตั้งแต่สี่โมงถึง
ช่วงบ่ายอ่าช่วงเย็นเออ
ช่วงบ่ายนะคะ
ช่วงเย็นๆละกันเนาะ
ถึงสามทุ่มสี่ทุ่มนะคะ
หรือไม่ก็ถ้าใครอยากรู้อัปเดตก็อาจจะไปดู
อ่า
หน้าเฟซ
หน้า
น่า
มีเขียนราคาตลอดราคา
ใช่ค่ะทัก
ใช่
เท่านู้นเท่านี้เขาจะ
มาได้นะคะ
ใช่
ไม่มีการหมกเม็ดเขา
โทรมาได้
ไปดูในกลุ่มของอร่อยๆนะที่ว่าเพราะบางทีจะมีที่เขาใส่แพ็คกล่องแล้วอะไรอย่าง
เขียนราคาเป๊ะ
ใช่ใช่
เงี้ยหรือไม่ก็ถ้าจะให้ดีก็คือน้องก็มีเบอร์โทรศัพท์ก็โทรมาเพราะว่าบางที
อ่า อ่า
inbox ไม่ก็ได้อ่านจะไม่เห็นเขียนเอาไว้ใช่ไหมว่าเออเพราะว่าเขาอาจจะติดงานติดอะไรอยู่
อืม
นี่นะยังไงฝากร้านด้วยนะคะร้าน Ana Nuria Ana Nuria คนรัก
เจ็ดสนี้
ทุเรียนค่ะนี่นะคะชื่อ
ชื่อเฟซก็ Ana Nuria เจสนีจ้ะ
นี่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 
นี่มีลูกค้ามาเลย
เออเห็นไหมเห็นไหมถ้ายังไงเราก็ แค่นี้ก่อนเนาะไลฟ์แบบไลฟ์แบบนิดๆหน่อยๆไลฟ์แบบกระทันหันเจ้าของร้าน
ไลฟ์แบบว่าเออ
มาไลฟ์แวะมาซื้อแวะมาซื้อแวะ
ตกใจอ่ะเมื่อกี้ ใช่ค่ะยังไงก็ฝาก ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะนี่ค่ะอ่ะบ๊ายบายกันค่ะ เอพี่หนึ่งโอ้พี่หนึ่งนั่ง
บ๊ายบายบ๊ายบายนั่งจ้องทุเรียนเลย
ใจก็